หนึ่งเดียวในประเทศไทย สายมูต้องมาสักการะขอพรท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำ เจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐี พระครูบาวชิรินทร์ภัททมุนี เกจิดังเมืองสุพรรณ เรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์และความศรัทธามากๆ สำหรับวัดเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรี ที่สายมูต้องไม่พลาดเข้ามาสักการะขอพรท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำหนึ่งเดียวในประเทศไทย สาเหตุที่สร้างเป็นหน้าทองคำเนื่องจากหลังพิธีเททองหล่อท้าวเวสสุวรรณแล้ว ท่านพระครูบาได้นิมิตฝัน ได้ยินเสียงขึ้นว่า คุณใบหน้าฉันเป็นทองคำนะ จึงเป็นปฐมเหตุให้สร้างทุกวันนี้ ผู้คนที่มีความศรัทธาต่างเดินทางมาสักการะไม่ขาดสาย นอกจากการมาสักการะท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำแล้ว ผู้มีความศรัทธายังเดินทางมาทำพิธีที่กำลังได้รับความพูดถึงในวงกว้าง นั่นก็คือเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีกับท่านพระครูบาวชิรินทร์ซึ่งเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เปิดตำราวิชาโบราณ เพื่อเสริมสร้างสิริมงคล มีคติความเชื่อว่าฝ่ามือทั้งสองข้างนั้นคือสิ่งสำคัญ ใช้จับเงินจับทอง ใช้ในการทำมาหาเลี้ยงชีพ รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
เจริญพร อาตมาภาพพระครูปลัดวชิรินทร์ ภัททมุนี แห่งวัดเดิมบาง อำเภอเดิมบาง นางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ตามที่คุณโยมได้สอบถาม อาตมาก็ต้องพูดที่ว่า บุคคลที่เขาประสบความสำเร็จ ถ้าพูดถึงเรื่องความขลังก็คงจะขลังที่คุณงามความดีมากกว่า และก็บุญกุศลที่แต่ละคนได้ทำมา การที่พระครูบาได้ ให้กำลังใจญาติโยม โดยการนำสรรพวิชาโบราณ คือการเปิดดวงเศรษฐี การเจิมเปิดดวงเศรษฐีเพื่อเป็นสิริมงคลมาให้ ก็ทำให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ โดยได้อัญเชิญยันครูนามว่ายันดวงเศรษฐี มาเจิมให้กับบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกท่าน คนที่มาเจิมพระครูบาก็จะพูดเสมอว่าอาตมาเจิมให้ 1 เจิมให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ 2 เจิมเพื่อเป็นสิริมงคล เจิมให้เป็นขวัญและกำลังใจก็คือว่าใครก็ตามที่ได้รับการเจิมจากพระครูบาไปแล้ว จะต้องรู้จักขยันทำมาหากิน ขยันทำงาน รู้จักจับจ่ายใช้สอย โอกาสที่จะรวยมันก็มี แต่ถ้าเจิมให้ไปแล้วไม่ทำมาหากิน ไม่ทำงาน ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อย่างเช่นได้วันละ300 ใช้วันละ 3,000 โอกาสรวยก็หายาก อย่างนี้เขาเรียกว่าเจิมให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ และเจิมให้มีสติ 2. เจิมให้เป็นสิริมงคล คือได้อัญเชิญยันครูนามว่ายันดวงเศรษฐี ซึ่งมีความเชื่อกันว่ายันนี้มีฤทธานุภาพ ความศักดิ์สิทธิ์ตามตำรับตำราโบราณว่า เปิดดวงชะตา เปิดโชค เปิดลาภ เปิดวาสนาบารมี อันนี้คือความเชื่อ แต่โบราณมา ก็ต้องขอชี้แจงอย่างนี้ กล่าวถึงตำรับตำราโบราณแห่งนี้ เดิมทีเมื่อครั้งอาตมาภาพ มาจำพรรษาอยู่ณวัดเดิมบางแห่งนี้ ก็ได้มาพบเจอตำราโบราณ ซึ่งเป็นตำรับตำราเก่าของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแบนปาสาธิโก หลวงพ่อแบนปาสาธิโกเนี่ยถ้าอาตมาจะพูดถึงเนี่ยท่านเป็นอดีตพระเกจิคณาจารย์ ชื่อดังของจังหวัดสุพรรณบุรี พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นพระมหาเถระผู้มีบารมีธรรม แล้วก็เก่งในด้านสรรพวิชาอาคม ดังจะเห็นได้ว่าลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแบนเนี่ยก็มีคือหลวงพ่อกวยแห่งวัดโคสิตาราม แล้วก็หลวงพ่อมุ้ยวัดเดินดอนไร่ ซึ่งอาตมาเกิดไม่ทันยุคของพระเดชพระคุณทั้งหลายท่าน แต่ได้มีบุญวาสนา ได้ศึกษาจากตำราโบราณเก่าที่วัดเดิมบาง ก็ได้ไปพบเจอยันนี้ขึ้นมา ก็เลยนำมาเขียนยันใหม่ มาถึงก็ทำพิธีบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาครูบาอาจารย์ แล้วก็นำมาเขียนอักขระเลขยัน เรียกรูปเรียกสูตรเรียกนามสนธิยันว่ายันดวงเศรษฐี ก็เลยนำมาเจิมให้กับบรรดาพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาที่วัดทุกวันนี้ กล่าวถึงการจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำองค์นี้ มีประถมบทคือย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช 2565 อาตมาภาพได้สนทนาแล้วก็เรียนปรึกษากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุวรรณปุญญารักษ์หลวงนาเจ้าอาวาสว่า ท่านอยากจะได้ ท้าวเวสสุวรรณเอาไว้ให้บรรดาประชาชนชาวบ้านได้กราบไหว้ขอพรกัน ซึ่งในครั้งนั้นอาตมาภาพก็ได้รับอาสาว่าเดี๋ยวผมกับคณะลูกศิษย์จะจัดสร้างเททองหล่อถวายให้ ก็ได้ประกอบพิธีเททองหล่อในวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ซึ่งวันนั้นตรงกับขึ้น 6 ค่ำเดือน 6 พอดี ประกอบพิธีเททองหล่อขึ้นมา หลังจากท่านคณะช่างได้ทำการหล่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราต้องพูดถึงคราวนี้ว่าเดิมทีเนี่ยพระครูบาไม่ได้มีเจตนา จะทำใบหน้าท่านเป็นทองคำก็จะเป็นเหมือนองค์ท้าวเวสสุวรรณทั่วๆไป แต่พระครูบาขอพูดถึงเรื่อง ความฝันหรือครูบาอาจารย์บางท่านอาจจะเรียกว่า บุพนิมิต ซึ่งเกิดขึ้นกับอาตมาภาพ ก่อนที่จะไปตรวจงานองค์ท้าวเวสสุวรรณก่อนที่คณะช่างจะมาส่ง ซึ่งวันก่อนที่จะไปเนี่ย ตกกลางคืนเวลาประมาณตีสี่กว่าๆในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่า บุพนิมิตหรือเทพสังหรณ์คือเทวดามาดลจิตดลใจ เราได้ยินเสียงสะท้อนแว่วเข้ามาในหูพระครูบาว่าคุณคุณหน้าผมเป็นทองคำหน้าผมเป็นทองคำย้ำอยู่3ครั้งด้วยกัน อาตมาก็มานั่งวิเคราะห์พิจารณาดูหลังจากสวดมนต์ทำวัดเสร็จ เสียงที่เราได้ยินนี้มันเป็นเสียงแว่วของอะไรนะ แล้วก็มาพิจารณาดูอีกทีหนึ่งว่า หรือว่าวันนี้เราจะเดินทางไปตรวจงานเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ช่างจะมาส่งขององค์ท้าวเวสสุวรรณ ก็เลยคิดว่าคงจะเป็นเสียงท่าน ก็ไปถึงก็เลยตรวจงานเสร็จเรียบร้อยก็เลยให้ช่างเนี่ย บอกช่างช่วยบุใบหน้าปิดทองคำของท้าวเวสสุวรรณตรงนี้เป็นทองคำทีได้ไหม ช่างบอกว่ามันจะแปลกตาหรือเปล่าครับพระครูบา พระครูบาบอกไม่เป็นไรหรอกโยมทำตามที่พระครูบาพูดนี่แหละ ก็เลยเกิดมาเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำเป็นต้นมา หลังจากนั้นพอเชิญมาประดิษฐานที่วัดเดิมบาง ตั้งแต่วันที่ท่านมาถึงวัดตราบจนเท่าถึงทุกวันนี้ ก็มีประชาชน จากทั่วสารทิศเดินทางมากราบไหว้ ถ้าคุณโยมพิจารณากันดูดีๆนะว่าท้าวเวสสุวรรณตนนี้ ไม่ได้สร้างขึ้นมาตามกระแสทั่วไป เป็นช่วงหลังแล้วที่หลังจากมีการบูมเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูเรื่องท้าวเวสสุวรรณ ของเราเพิ่งเริ่มสร้างเมื่อกลางปี 65 นี่เอง แต่ก็ สร้างด้วยความศรัทธา เพราะท่านก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเทพในพระพุทธศาสนา ก็เลยสร้างไว้ให้บรรดาพุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้ขอพรกันเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจ กล่าวถึง วัตถุมงคลผ้ายัน อาตมาต้องขอเล่าชี้แจงดังนี้ว่า โดยปกติพระครูบาไม่ค่อยได้ทำวัตถุมงคลออกในนามของตัวเองเท่าไหร่ ก็พอมาหลังๆมีญาติโยมเดินทางมาเจิมมือกันมาก ทุกคนก็อยากจะได้วัตถุมงคลของพระครูบาเอาไว้สักการะบูชา ในครั้งแรก ได้ทำเป็นวัตถุมงคลคือผ้ายันพญาครุฑ ทำมาทั้งหมดรวมๆกันเนี่ยเกือบ 20,000 ผืน แต่ 20,000 ผืนเนี่ยเราบอกว่าไม่ได้ให้บูชาทั่วไปนะ เอาไว้ตอบแทนน้ำใจญาติโยมที่เดินทางมาสร้างกุศล ใครมาเจิมฝ่ามือพระครูบาก็มอบให้เป็นที่ระลึกไป ก็ใช้ระยะเวลาไม่ถึง1เดือนหมด หลังจากนั้นพอพยันพญาครุฑหมด ก็ไม่ได้ทำ ลูกศิษย์ก็อยากจะได้อีก ก็เลยจัดสร้างเป็นผ้ายันเกาะแก้วขึ้นมา ยันเกาะแก้ว คือยันอะไรเป็นยันที่อาตมาภาพได้ทำการยกครูบูชาครูบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ผูกยันขึ้นมาแล้วเรียกรูปเรียกสูตรเรียกนามยันนี้ว่ายันเกาะแก้ว มีฤทธานุภาพตามความเชื่อในอักขระเลขยันเนี่ยก็คือ 1 ป้องกันภัยเมตตามหานิยม โชคลาภอันนี้คือด้านศรัทธาความเชื่อนะ พยันเกาะแก้วจะมีลักษณะแบบนี้คุณโยมพระครูบาจัดสร้างพยันเกาะแก้วรุ่นนี้มาทั้งหมด จำนวน4สีด้วยกัน สีละ 15,000 ผืน ซึ่งได้ปลุกเสกไปเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมา ปัจจุบันสีเขียวหมดแล้ว แต่ก็เปิดให้ ร่วมกุศลสีชมพูอยู่ คือใครมาวัด มาร่วมกุศลกับพระครูบาก็จะได้พยันเกาะแก้วนี้เป็นที่ระลึก ยันเกาะแก้วนี้แต่ละสี จะมีฤทธานุภาพความเชื่อนะที่แตกต่างกันออกไป สีเขียวโบราณเรียกว่าเขียวเหนี่ยวทรัพย์หรือดึงดูดโชคลาภ ส่วนสีชมพูเป็นสีแห่งความเมตตามหานิยม มีความเชื่อกันว่าใครที่จะไปติดต่อเจรจาการค้าการขายธุรกิจการงานใดๆเนี่ยให้พกพาสีชมพูไป ส่วนสีเหลืองเหมาะสำหรับพกติดรถ หรือว่าเดินทางไปไกลๆแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตราย ส่วนสีแดง มีพุทธคุณเกี่ยวกับด้านโชคลาภความปังต่างๆตามแต่ที่คนจะอธิษฐานขอพร อันนี้คือทัศนคตินะทัศนคติความเชื่อความศรัทธา แต่โดยรวมแล้ว ยันเกาะแก้วนี้ก็มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตาโชคลาภรวมเหมือนกัน ขึ้นอยู่ที่ว่าแต่ละสีนั้นจะโดดเด่นทางด้านไหน ยันเกาะแก้วนี่คือตัวยันคืออยู่ตรงนี้ตรงกลาง เป็นยันเกาะแก้วมีฤทธานุภาพด้านป้องกันภัยอย่างที่ ได้บรรยายให้คุณโยมฟัง เป็นยันครูที่พระครูบาจะใช้เฉพาะเวลาไปเจิมบ้าน เจิมสำนักงาน ร้านค้าร้านขายต่างๆ พระครูบาก็จะใช้ยันเกาะแก้วนี้ไปเจิมให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่มีความเคารพศรัทธา ก็ชี้แจงให้ทุกท่านฟัง เจริญพร กล่าวถึงอันศรัทธาความเชื่อทุกคนมีได้ด้วยกันทุกคน แต่ทุกคนจะต้องประกอบไปด้วยสติและปัญญาคือการพิจารณา ไม่ว่าเราจะศรัทธาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม เราต้องใช้สติปัญญาของเราพิจารณาไต่ตองเพื่อความรู้ของเรา ศรัทธาความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่เกิดได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์การกราบไหว้ขอพรก็ดี หรือจะเป็นการมูมาเจิมเสริมสร้างสิริมงคลก็ดี แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็อย่างที่พระครูบาได้บอกไปแต่เบื้องต้นคือว่าทำเพื่อเป็นการเสริมสร้างกำลังใจ เสริมสร้างสิริมงคล ส่วนใครจะเกิดโชค เกิดลาภ เกิดความสำเร็จนั้นขึ้นอยู่ที่บุญบารมีวาสนาของแต่ละคน พระครูบาเนี่ยทำให้ไปเหมือนหมดทุกคน ยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นการเสกโฉนดที่ดิน เจิมฝ่ามือ รดน้ำมนต์ ถามว่าเจิมให้ไปแล้ว บางคนก็โชคดี บางคนก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็มี มันอยู่ที่อะไร อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคน อุปมาดังว่าถ้าใครก็ตาม มีบาปกรรมเก่าติดตัวมามากในชาติปางก่อน บุญที่ทำอยู่ก็ยังไม่ให้ผล แต่ถ้าบุคคลใดก็ตาม บาปกรรมเก่าหรือกรรมเก่าเบาบางลงไป บุญที่ทำอยู่ก็ย่อมให้ผล ความสำเร็จก็ย่อมเกิดกับบุคคลผู้นั้น ได้ง่ายกว่า ก็ชี้แจงให้ฟังดังนี้ อาตมาอันดับแรกก็ต้องขออนุโมทนากับบรรดาพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ทุกท่านที่เดินทางมาวัด ก็อยากจะบอกทุกท่านว่าปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่คุณโยมร่วมกุศลมาที่วัดเดิมบาง อาตมาภาพและคณะสงฆ์นั้นไม่ได้ถือว่าเป็นของส่วนตัว แต่เป็นของที่เกิดขึ้นแก่สงฆ์ก็นำปัจจัยนั้นไปก่อสร้างเสนาสนะ เพื่อใช้ประโยชน์ส่วนรวมในพระพุทธศาสนา ดังคุณโยมจะเห็นได้ว่าการก่อสร้างการพัฒนาภายในอารามวัดเดิมบาง โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุวรรณปุญญารักษ์หลวงนาเจ้าอาวาสและก็อาตมาภาพพร้อมด้วยคณะสงฆ์ก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่นตอนนี้ด้านบนพิพิธภัณฑ์เรือนไทย ก็ได้จัดสร้างศาลาเรือนไทยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้งบประมาณกว่า 2 ล้านบาท ใช้ระยะเวลาการสร้างเพียง 25 วันเท่านั้น และก็ส่วนด้านล่างกำลังก่อสร้างอาคารเรือนรับรอง ถามว่าเอาไว้รับรองใครก็เอาไว้รับรองญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาวัด จะได้มีที่ หลบแดด หลบลม หลบฝน ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ ซึ่งใช้งบประมาณ 3 ล้านบาทเศษ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการก่อสร้าง ซึ่งประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ไปเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมา ปัจจุบันระยะเวลาเพียงเกือบ 2 เดือนก็กำลังขึ้นโครงหลังคาแล้ว ทั้งนี้และทั้งนั้นอาตมาก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจบรรดาพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาวัดด้วยกันทุกคนทุกท่านที่ว่ามาช่วยกันสร้างวัดวาอาราม พัฒนาบวรพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่ พระพุทธศาสนาสืบต่อไป และอาตมาก็ต้องขอฝากข่าวงานบุญงานกุศลของทางวัดเดิมบางด้วยวันที่ 26 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ทางวัดโดยคณะกรรมการวัดได้จัดงานทอดกฐินสามัคคีประจำปี ซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ในบวรพระพุทธศาสนา บุญกฐินนี้จัดว่าเป็นการทาน ปีหนึ่งทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรศรัทธาทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญโดยทั่วกัน แล้วก็อีกประการหนึ่งพุทธศาสนิกชนศิษย์ทั้งหลายที่สอบถามมามากว่าพระครูบาจะอาบน้ำมนต์อีกครั้งเมื่อไหร่ ซึ่งปกติพระครูบาก็จะอาบให้ทุกวัน แต่ในช่วงเข้าพรรษานี้งดอาบ3 เดือน แล้วก็ได้ดูฤกษ์ดูยามวันมงคลแล้วว่าวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคมที่จะถึงนี้จะประกอบพิธีอาบน้ำมนต์ดวงเศรษฐี ก็ขอเชื้อเชิญญาติโยมทุกท่านมาร่วมอาบน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลและก็เป็นขวัญกำลังใจก่อนจะรับปีใหม่โดยพร้อมกันผู้เข้าร่วมงานก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น บูชาครูตามกำลังศรัทธา ย้ำวัดเดิมบางนี้ไม่มีการเรียกร้องค่าครูใดๆทั้งสิ้น ทุกคนมาวัดมีสิทธิ์เท่าเทียมทัดเทียมกันทั้งหมด บูชาครูตามกำลังศรัทธา ก็ขอเจริญพรชี้แจงให้ทราบโดยทั่วกัน อาตมาภาพ ก็ขออนุโมทนา กับบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่รับดูรับชมรายการต่างๆนี้ ขออ้างอิงอำนาจบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ บารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อแจ่ม หลวงพ่อแบน หลวงพ่อกวย หลวงพ่อถนอม และครูบาอาจารย์ทุกท่าน อีกทั้งบารมีแห่งมหาเทพเทวา องค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำและบารมีแห่งองค์ท่านพ่อพญาครุฑและองค์นาคราชทั้งหลาย ตลอดจนถึงเทพพยดาที่คุณโยมบูชาแล้วด้วยดี ขอจงรวบรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นภรวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลประทานพรให้คุณโยมทั้งหลาย ประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี คิดปรารถนาสิ่งใดขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ สมมโนรสความปรารถนาด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร